สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้ยังไม่มีหัวข้อ ขอให้พลังงานของคุณช่วยบอกหัวข้อแล้วกันนะคะแม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ในการอ่านคำทำนาย มาดูพลังงานของคุณกันก่อนละกันเนาะในช่วงนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้นะ เอาเป็นกรณีแรกก่อนนะ กรณีแรกก็คือ ในตอนนี้พลังงานของคนที่ เข้ามาชมคลิปดูดวง ไพ่ยิปซี อาจจะเป็นคลิปฟรีหรืออาจจะไปดูดวง หรืออาจจะไปให้ guideline อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วทำให้คุณนะมีจิตใจที่ดีขึ้น แล้วทำให้คุณได้เห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้นทำให้คุณได้รับความมหัศจรรย์ คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณได้รับของขวัญว่าบางคนนะไม่เคยแบบดูอะไรไพ่ยิปซีอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็คือเข้ามาดูยังไม่รู้ยังไงคือเข้ามาดูแล้วมันได้รับคำตอบไม่คิดเลยว่าการดูไพ่ยิปซีจะมีในลักษณะนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วคุณได้มา get กับชีวิตของคุณ คุณได้มีวิสัยทัศน์ที่มันกว้างขึ้น เหมือนได้เปิดตาที่3ได้เปิดการหยั่งรู้ของคุณไปอีกรูปแบบหนึ่งในโลกเก่าโลกเดิมของคุณน่ะมันไม่มีในเรื่องนี้เลยอ่ะแล้วอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูมาเนี่ยคุณมาเจอการอ่านไพ่ยิปซีแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกมันทำให้คุณได้ตื่นรู้มันทำให้คุณได้เคลียร์พลังงานลบๆต่างๆออกไปได้ไม่ว่าคุณจะดูไพ่ยิปซีช่องไหนก็ตามหรือคุณเข้ามาเจอช่องแม่หมอก็ตาม มีในลักษณะนั้นว่าคุณรู้สึกดีว่าคุณได้มีไกด์นำทางคุณได้เจอเพื่อนละคุณได้เจอเพื่อนที่จะได้เข้าใจคุณอะไรแบบนี้นะคะเป็นกรณีแรกแล้วกรณีที่สองก็คือคุณ เป็นคนที่ใช้ไพ่ยิปซีในการนำทาง หรือเป็นการช่วยเหลือให้ทุกๆคนเขาได้มีความสุขในการใช้ชีวิตเพื่อให้ของขวัญ กับลูกดวงของคุณให้เขาได้มีความสุขให้เขาได้เปิดตาที่สามให้เขาได้เข้าใจชีวิตได้มากขึ้น เนี่ยมันจะมีอยู่2เคส2กรณีว่าคุณเป็นคน action เองหรือคุณเป็นคนที่ได้รับอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เรามาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรอีก มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า The Lover สามไม้เท้า แล้วก็9ไม้เท้า ใต้สำรับเป็น Justice ไพ่อยากบอกว่า ในตอนนี้เหมือนได้เกิดใหม่อ่ะเหมือนได้เริ่มต้นใหม่เหมือนได้แบบเหมือนได้มีไฟขึ้นมาอีกครั้งมันมีความแปลกใหม่สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกดีมากๆคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวบนเส้นทางนี้คุณไม่ได้เดินลำพังคนเดียวจากที่เมื่อก่อน คุณเดินลำพังคนเดียวจากที่เมื่อก่อนคุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ฉันต้องคิดคนเดียวฉันต้องทำคนเดียวนู่นนี่นั่นแต่ในตอนนี้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยวเฮ้ยไม่ใช่เราอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้แบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้คนเดียวยังมีชุมชนยังมีเพื่อน ยังมีอีกหลายๆคนที่เป็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันเหมือนคุณได้กลับมาเจอเพื่อนกลับมาเจอญาติกลับมาเจอใครก็ตามที่ ไม่ได้เจอกันเนิ่นนาน คุณรู้สึกแบบนั้น และทำให้คุณได้มีกำลังใจได้ไปต่อ คุณอาจจะถึงทางตันในชีวิต มันอาจจะไม่ใช่เรื่อง toxic อะไรมากมายหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ toxic ที่สุดในชีวิตของคุณ แต่อยู่ดีๆคุณถูกนำพาให้มาเจอกลุ่มคนกลุ่มเพื่อน หรือคนที่ เป็น guideline ให้กับคุณในการใช้ชีวิตได้ให้ได้ใช้ชีวิตให้ได้มีชีวิต กระทำสิ่งต่างๆให้มีประโยชน์แล้วไปต่อได้ คือพลังงานของการได้เจอ สิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่าได้เจอเพื่อนได้เจอญาติ ที่มีพันธสัญญาต่อกันว่าเราจะมาเจอกันในภพชาตินี้นะ เป็นชุมชนเป็นเหมือนบ้านของคุณ แม่หมอจะพยายามอธิบายให้เข้าใจว่าสมมุติว่าคุณเป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศ เดี่ยวๆเลยไปอยู่ในรัฐรัฐหนึ่งที่แบบมันไม่มีคนไทยอ่ะ แล้วอยู่ดีๆไปเดินห้างสรรพสินค้าแล้วไปเจอคนที่พูดภาษาไทย คุณหันกลับไปแล้วก็แทบกรี๊ดว่านี่คือคนไทยถึงแม้ว่าเราไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะเป็นคนอะไรแบบนิสัยยังไงอะไรยังไงขอแค่รู้ว่าเขาคือคนไทยเราก็โคตรดีใจเนี่ยประมาณเนี้ย คุณกำลังเจอกลุ่มแบบนั้นกลุ่มที่เป็นแบบเหมือนมาจากที่เดียวกันมาจากแหล่งเดียวกัน แล้วคุณก็ โคตรดีใจอ่ะประมาณนั้นน่ะอารมณ์ประมาณว่า หายใจโล่งอีกครั้งหนึ่งจากที่เคยอึดอัดจากที่เคยคับข้องใจเนี่ย แทบจะไม่อยากที่จะไปไหนไม่อยากที่จะทำอะไรบนโลกมนุษย์ใบนี้แล้วแล้วกลับมาเจอกลุ่มคนกลุ่มเพื่อนแบบนี้แล้วก็มันเหมือนมีกำลังใจเหมือนเรารู้สึกเราปลอดภัย มันไปต่อได้มันพร้อมที่จะสู้มันพร้อมที่จะเดินต่อ เป็นอะไรที่น่าดีใจ เป็นอะไรที่ แม่หมอว่ามันโอเคนะมันโอเคนะ มันโอเคเลยล่ะ ไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหนกันน่ะ ในจักรวาลแห่งนี้มันมีหลายที่มากๆเลยที่เรามา ต่างคนต่างที่มา แต่พอมาเจอคนที่มาจากที่เดียวกันน่ะ มันมีความคิดเหมือนกัน มี อะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันน่ะ เรารู้สึกดี แล้วเราแบบอย่างน้อยเราไม่เหงาอ่ะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้น สองไม้เท้า ไพ่ไม้เท้าขึ้นเยอะนะคะ Strength ไพ่ของธาตุไฟ คือช่วงนี้ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย คือเริ่มมี passion กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เริ่มที่จะแบบกระตุ้นตัวเองได้อะจุดไฟ จุดประกาย จุด ความหวัง จุดศรัทธาของตัวเองขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ The Moon The Hermit ใต้สำรับเป็น9ดาบ 9ดาบ Judgment 5ดาบ แล้วก็ จริงๆอ่ะคุณอ่ะ ผ่านสถานการณ์แย่ๆมานั่นแหละ ผ่านสถานการณ์ที่มันไม่โอเคมา ผ่านจนรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้อ่ะ ไม่มีใครพูดด้วยรู้เรื่องเลย ไม่มีใครพูดเข้าใจเลย ว่าเราไปพูดกับ คือพูดไม่ได้อ่ะ คือมันจะเล่าเหตุการณ์ที่เราเจอไม่ได้ มันจะไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันหาที่พึ่งทางใจไม่ได้เลย แต่คุณกลับเจอที่พึ่งทางใจ แบบใหม่อ่ะแล้วทีนี้ที่พึ่งทางใจของคุณเนี่ยชุมชนของคุณหรือบุคคลหรือใดๆก็ตามคนที่เขาเป็นไกด์นำทางให้กับคุณเนี่ยทำให้คุณได้เห็นความรู้สึกของตัวเองลึกขึ้น คุณเข้าใจสัญชาตญาณของตัวเองได้มากขึ้น คุณคอนเน็กกับตัวตนข้างในของคุณได้มากขึ้น คุณได้เจอตัวเอง เขาทำให้คุณได้เจอตัวเอง เขาทำให้คุณได้เรียนรู้และหันกลับมาทบทวนตัวเองได้มากขึ้น เฝ้าดูอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองมากกว่าการที่จะไปเฝ้าดูอารมณ์และความรู้สึกของคนอื่น และนั่นเป็นสิ่งที่นำทางคุณในช่วงนี้ได้ดีมากๆ คุณไม่ได้ส่งจิตส่งใจออกไปข้างนอกแล้ว คุณหันกลับมา จริงๆ คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณเจอความทุกข์ความเครียด สถานการณ์ต่างๆที่มันไม่โอเคเนี่ย เพื่อผลักดันให้คุณมาเจอตัวเอง มันเป็นแผนที่คุณวางไว้แล้วก่อนลงมาเกิด ว่าคุณจะต้องทำเรื่องนี้เพื่อเจอเรื่องนี้นะ ต้องทำสิ่งนี้เพื่อเจอสิ่งนี้นะ เพื่อจะได้รู้ว่า เพื่อจะตื่นน่ะ พูดง่ายๆ เพื่อจะตื่น เจอเหตุการณ์แย่ๆ เพื่อจะตื่น เพื่อจะให้รู้ไว้ว่า ไอเหตุการณ์แย่ๆนั่นคือสิ่งที่เราไม่ชอบ ดังนั้นแล้วสิ่งที่ฉันชอบล่ะมันคืออะไร และไอสิ่งที่ฉันชอบ ฉันจะต้องทำยังไงถึงไปหาสิ่งที่ฉันชอบ มาเพื่อเตือนสติคุณให้ตื่น ทีนี้ ถ้าคุณยังไม่ตื่นอีกสมมติยกตัวอย่าง เจอเหตุการณ์แย่ๆแล้วยังไม่ตื่นอีก มันก็วนลูปเจอแบบนั้นเดิมๆซ้ำๆเพราะไม่ตื่นสักที เพราะคุณวางโปรแกรมไว้แล้ว ถ้ายังไม่ตื่นเอาอีกเจออีกซ้ำอีก ไม่มีใครเลยที่จะทำให้คุณเป็นแบบนั้น ถ้าคุณยังโทษบุคคลภายนอกว่าทำให้คุณเป็นแบบนั้นอยู่ คุณจะเจอแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆนี่ไม่ได้เป็นคำที่ขู่หรืออะไร มันเป็นจริง เพราะคุณไม่ตื่นจากเหตุการณ์นั้น คุณไม่ตื่นว่าที่คุณเจอเหตุการณ์ที่มัน toxic ซ้ำๆอ่ะ คุณจะตื่นได้ยังไงอ่ะบางคนถามจะตื่นได้ยังไงแม่หมอ ตื่นได้โดยที่ว่าคุณจะต้องรู้ว่าฉันไม่ชอบสิ่งนี้ สมมติเจอปัญหาการเงิน เจอปัญหาการเงินก่อนเงี้ย ตกอับชีวิตตกอับเป็นหนี้สินเยอะแยะมากมาย ตั้งสติให้รู้ว่าโอเค เรื่องนี้ฉันไม่ชอบเลย ฉันไม่ชอบให้ตัวเองตกอยู่ในสภาวะนี้เลย พอเราตื่นเรารู้ตัวเองอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราชอบอะไร เราถามตัวเองเราชอบอะไร เราชอบความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ และย้อนกลับไปอีกว่าไอ้การที่เราเจอปัญหาหนี้สินปัญหาวิกฤตมันเกิดจากอะไร แม่หมอดอกจันไว้ให้ มันเกิดจากตัวเรา วงเล็บเลย อย่ามัวไปเสียเวลาโทษคนอื่น มันเกิดจากตัวเราล้วนๆ 100% คือความผิดพลาด ทางด้านการไว้ใจ มันก็เกิดจากตัวเรา มันคือการผิดพลาดการใช้ชีวิต ประมาท มันเกิดจากตัวเรา มันเกิดจากการที่เราไม่ได้วางแผนในเรื่องของอนาคตทางด้านการเงิน มันก็เกิดจากตัวเรา นี่พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บ พอเราตื่นตรงนี้ปุ๊บ เราจะไม่ไปวนซ้ำลูปอีก ดังนั้นเราก็ต้องมาแก้ไขในปัจจุบัน เพื่อทำให้อนาคตเราหมดหนี้ ปัจจุบันก็คือเราจะต้องวางแผน เนี่ยมันเป็นกระบวนการ มันเป็นกระบวนการในการใช้ชีวิตโดยที่เราจะไม่วนลูป คือเขาเรียกว่าตื่นแล้วเราก็ต้องมารู้เลยจุดบกพร่องของเราคืออะไร แล้วหลังจากนี้เราอยากมีชีวิตแบบไหนล่ะ แล้วการที่มีชีวิตแบบมั่งคั่งอ่ะ แล้วเขาไม่มีกันยังไง เขาทำกันยังไง เขาทำยังไงถึงจะไปมั่งคั่ง เขาทำยังไงถึงจะหมดหนี้ เนี่ยเราพอเราไปรู้กระบวนการตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะไปอยู่ในจุดนั้นได้ มันก็จะไปอยู่ในจุดที่เราต้องการได้ ไม่ใช่อยู่ในจุดที่ไม่ต้องการไปทั้งชีวิต โดยที่ไม่ออกมาจากตรงนั้นเลย คุณได้ไกด์นำทางที่ดีแล้ว ในตอนนี้คุณกำลังไปเจอกลุ่มคนกลุ่มเพื่อน ที่เขาจะพาคุณน่ะไปสู่จุดที่ดีหรือหาตัวตนหรือหาความต้องการของคุณจริงๆในชีวิตได้ ได้ตื่นได้รู้ ได้เห็นอะไรได้หลายอย่าง จากที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ได้ตาสว่าง ได้เปิดตาที่สาม ได้เก็ตอะ แล้วคุณจะให้อภัยกับทุกคนทุกเหตุการณ์ได้ ถ้าคนที่ตื่นแล้วตื่นรู้แล้วนะ เขาจะให้อภัยกับ ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ให้อภัยกับตัวเองว่าตัวเองทำผิดพลาดไปแล้วก็ให้อภัยตัวเองและให้ตัวเองได้เริ่มใหม่ ไม่ว่าคนที่เข้ามาจะ toxic กับเราขนาดไหนเราก็ให้อภัยเขาเพราะถ้าเกิดเขาไม่ทำแบบนั้นเราก็ไม่ตื่นเราก็ไม่ get เราก็ไม่เข้าใจดังนั้นในตอนนี้สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยคุณกำลังเคลียร์ คุณกำลังล้าง energy ที่มันไม่โอเคออกความคิดหรือการตัดสินที่ส่งออกนอกอ่ะคุณจะเคลียร์ทั้งหมดแล้วก็พยายามที่จะปรับตัวเองปรับและก็ทบทวนตัวเองให้เข้าไปสู่จุดที่ คุณต้องการที่สุด คุณอยากมีอยากเป็นอยากที่จะไปถึงสิ่งนั้นนะมากที่สุด ให้เข้าสู่เลนที่คุณต้องการจริงๆ คุณเชื่อไหมว่าหลายๆคนมากๆเลยอ่ะ มีความต้องการแต่ดำเนินชีวิตไปคนละเลนกับความต้องการของตัวเอง โดยที่เขาไม่รู้ตัว เขามีความปรารถนา ในเรื่องหนึ่งแต่เขากลับดำเนินชีวิตไปคนละเลนกับความปรารถนาของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวดังนั้นวันนี้แหละแม่หมอเห็นตาที่สามของคุณเปิดแล้ว คุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะต้องเดินเข้าสู่เลนนั้นเลนของความปรารถนานั้นอย่าหลงทาง อย่าไปข้ามเลน สมมติต้องการความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ต้องการความรักที่ดีต้องการอะไรก็ได้คุณก็จะต้องเป็นคนคนนั้นเพื่อให้อยู่ในเลนนั้นก่อน เป็นได้แน่นอนไม่มีใครโต้แย้งได้เลยแม่หมอจะคุยกันเรื่องนี้ คนอะนะเขาถูกโปรแกรม พูดแบบให้เข้าใจง่ายแล้วกันนะมนุษย์เราทุกๆคนนะถูกโปรแกรมว่ามีความปรารถนาแบบปลายเปิด ความปรารถนาของเราอะคือสิ่งที่เราต้องการเนี่ยตั้งแต่เราเล็กๆเลยเราต้องการทานนมเราต้องการทานขนมเราต้องการอะไรก็ได้เนี่ยแล้วมันมีความต้องการเป็นปลายเปิดตลอดพอหลุดจากเรื่องนั้นพอเราต้องการทานนมได้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องการทานน้ำเราต้องการทานข้าวเห็นไหม โดยที่ถ้าเราวิเคราะห์จริงๆอ่ะมนุษย์อ่ะถูกโปรแกรมไว้ให้มีความปรารถนาแบบปลายเปิดคือมันปิดไม่ได้อ่ะมันเป็นความปรารถนาเพื่อที่จะให้ตัวมนุษย์เองอ่ะได้กระเถิบ ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไหมมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถามว่ามันเป็นดาบสองคมไหมมันก็เป็นดาบสองคม พระพุทธเจ้าก็ใช้ตรงนี้เพื่อเป็นหลักในการ ปิด ทุกอย่างนั่นคือส่วนที่พระพุทธเจ้าใช้ความปรารถนาของตัวเองอ่ะเพื่อที่หลุดพ้นก็ยังต้องใช้เพราะว่ามนุษย์เรามีคือต้องมีโปรแกรมแบบนั้นไว้แล้ว ดังนั้นมันมีความปรารถนาที่เป็นปลายเปิดมากๆเลยและอีกเส้นหนึ่งอีกโปรแกรมหนึ่งที่มาคู่กันคุณคืออะไรรู้ไหม มันคือแรงต้านของความปรารถนา นี่คือความท้าทายของมนุษย์ที่เรียกได้ว่ามนุษย์นี่มันสุดยอดแล้วอะ มนุษย์มีความปรารถนาแบบปลายเปิดและมาพร้อมกับแรงต้านความปรารถนาของตัวเองแบบปลายเปิดเช่นกัน เรามีแรงต้านในความปรารถนาของเราได้อยู่ได้ทุกเมื่อเชื่อวัน เรารู้สึกว่า แรงต้านอ่ะมันเกิดขึ้นกับเราเสมอ สมมติเราต้องการที่จะหมดหนี้หมดสินอ่ะแล้วเราก็จะมีความรู้สึกตามมาด้วยเลยมาคู่กันเป็นแพ็คคู่ เป็นแพ็คคู่พอเรารู้สึกว่าเราจะหมดหนี้ปุ๊บไอ้แรงต้านมันจะเข้ามาจะไปหมดได้ยังไงหนี้อย่างเยอะเงินเดือนแค่นี้รายได้แค่นี้ถูกไหมนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกโปรแกรมมาและนั่นแหละคือความท้าทายของมนุษย์ ที่ถูกโปรแกรมมาแล้วแล้วคุณจะหลุดพ้นจากโปรแกรมนี้ได้ยังไงถามว่ามีคนหลุดพ้นไหมมีเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณจะต้องเข้าไปรู้ในตรงนี้ก่อน การที่คุณมีความปรารถนาแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย โดยที่คุณไม่ต้องทุกข์ใจโดยที่คุณแบบว่าทุกข์น้อยมากจริงๆในเรื่องนี้ต้องละในเรื่องของศาสนาทิ้งไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดมีความเชื่อของศาสนามาบดบังเนี่ยด้วยเนี่ยเราจะไม่เห็นความเป็นจริงในด้านนี้ดังนั้นเราต้องมองเห็นเหมือนตาสับปะรดเลยในโลกนี้กิเลสมันมาช่องทางไหนเราต้องเห็นเหมือนตาสับปะรดเลยต้องเห็นมันก่อนอย่าไปหลบมันถ้าหลบคุณไม่มีทางหลุดพ้นคุณต้องไปเห็นทุกอย่างก่อน ก็คือคุณต้องเห็นความปรารถนาที่มันเป็นปลายเปิดของคุณก่อนและคุณก็ต้องเห็นแรงต้านที่มันเป็นปลายเปิดของคุณอยู่เสมอดังนั้นสิ่งที่คุณต้องการจะต้องไม่มีแรงต้านพระพุทธเจ้าท่าน มีความปรารถนาจะหลุดพ้นและช่วยมนุษย์ช่วยสรรพสัตว์ต่างๆท่านก็มีแรงต้านอยู่เหมือนกันว่าท่านจะช่วยได้ยังไงมันเป็นความรู้ที่ค่อนข้างคนหลายๆคนจะไม่เข้าถึงอะเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยในครั้งแรกที่ท่านตรัสรู้ ก็ ท่านก็ แม่หมอต้องขออภัยคน บุคคลที่กล่าวหาแม่หมอว่าแม่หมอเรียกเพียงแค่ท่านนะ แม่หมอจะเรียกว่าพระองค์ท่านอ่ะโอเค เพราะแม่หมอจะต้องมีคนกล่าวหาว่าเรียกท่านไม่พอพระองค์ท่าน จะล้มเลิกการประกาศอะ ความรู้หรือการพาสรรพสัตว์อะ ขนสรรพสัตว์ให้ออกไปจากวงอะไรเขาเรียกวังวน ของกิเลสอะ แล้วทีนี้มีท่านมหาพรหมเนาะแม่หมอก็จำชื่อท่านไม่ได้นะ มาค้านไว้ว่าท่านทำได้เพราะท่านมีแรงต้าน ว่าท่านไม่สามารถสอนใครได้เพราะความรู้นี้มันโอ้โหมัน เหนือคณานับว่าจะสอนคนให้เข้าใจอ่ะแล้วคนอ่ะคือไม่เข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ยังไงท่านก็เหมือนจะล้มเลิกอ่ะรู้ได้ตัวเอง แต่ท่านก็ ถูกท่านมหาพรหมพระองค์ท่านก็ถูกท่านมหาพรหมเนี่ยกล่าวอัญเชิญไว้ว่าอย่างนี้อย่างนี้ก็ยังมีบัวอยู่สี่เหล่านะนู่นนี่นั่น ท่านก็คือต่อสู้แรงต้านเนี่ยแม่หมอจะให้เห็นภาพตรงนี้ให้คุณเห็นภาพตรงนี้ให้ชัดเจนว่าเราอยู่ในเส้นสองเส้นที่มันถูกโปรแกรมมา ดังนั้นทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของคุณทั้งหมดเลย ทุกเรื่องเลยเกี่ยวเนื่องกันหมดดังนั้นคุณจะต้องใช้ปัญญา คุณจะต้องใช้ปัญญาของคุณนำทางให้ได้ เนี่ยปัญญาของคุณจะนำทาง ปัญญาก็คือการหยั่งรู้สติปัญญาข้างใน ไม่ใช่ชุดข้อมูล เราจะถูกมีชุดข้อมูลตั้งแต่เด็กๆว่าอันนี้เหมาะสมไม่เหมาะสม อันนี้ถูก อันนี้ผิด อันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ดี คือนั่นเป็นชุดข้อมูลที่เราถูกโปรแกรมจากภายนอก แต่ชุดข้อมูลจากภายในมันคือสัญชาตญาณข้างในอ่ะ มันคือความรู้สึก มันคือ vibration ของเราว่า สิ่งที่ถูกกับสิ่งที่ไม่ดีสิมันคืออะไรกันแน่ จะต้องอยู่เหนือ กับความคิดหรือตรรกะอะไรที่มันเป็นความมนุษย์ที่เผินๆน่ะ ผิวเผินน่ะ คุณจะต้องเข้าไปถึงแก่นจริงๆ จากสติปัญญาของคุณ เพราะแม่หมอเห็นตาที่สามของคุณถูกเปิดออก ตาที่สามคือการหยั่งรู้ การหยั่งรู้การเห็นความเป็นจริงที่มันนอกเหนือจากความเป็นมนุษย์ มันไม่ใช่แค่การเห็นผีเห็นอะไรอย่างเดียว การเห็นผีเห็นวิญญาณก็ทำให้คุณได้รู้ไว้ว่าโลกมนุษย์ใบนี้เพียงแค่มายา มันยังมีโลกอื่นๆอีกมากมาย นั่นคือการเห็น นั่นคือการเปิดตาที่สามแล้ว หรือบางคนไม่ได้เห็นผีเห็นอะไรหรอก แต่เห็นความเป็นจริงว่ามันยังมีอีกหลายมิติ เห็นนางฟ้า เห็นเทวดา เห็นอะไรต่อมีอะไรที่อยู่ในมิติต่างๆ มากมาย คุณจะรู้ได้เฉพาะตัวเองนั่นคือตาที่สามของคุณถูกเปิดออก สิ่งนี้จำเป็น สิ่งนี้จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิต บนโลกมนุษย์ใบนี้ได้แบบปลอดภัย แล้วก็ ไม่ได้อยู่ใน โปรแกรม <laughs> ที่ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ แก้โปรแกรมได้ อย่างนี้แล้วกันนะ แก้โปรแกรมนั้นได้ หลุดพ้นจากโปรแกรมที่ครอบตรงนี้ไว้ได้ ช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบว่าลึกมาก <laughs> แม่บอกว่ามันลึกมากๆเลย แต่ก็ต้องมีนั่นแหละนะ ที่คนที่เข้าใจแล้วก็มีประโยชน์กับคุณมากๆด้วยนะคะ มาดูไพ่อีกสัก3ใบ ช่วยบอกเพิ่มเติม The Hermit อ่ะเป็นไพ่ของการเรียนรู้ เป็นไพ่ของการหันกลับมาทบทวนตัวเอง อยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองไม่ใช่ว่าเป็น introvert ว่าฉันไม่เอาใครอะไรอย่างเงี้ย มีเวลาอยู่กับข้างในของตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณจะไปเดินห้าง คุณก็ต้องอยู่กับข้างใน ว่าคุณเห็นว่าคนนี้ คนนี้ คนนั้นใส่เสื้ออย่างนั้น คนนี้ใส่เสื้ออย่างนี้ คนนี้ผิวแบบนั้นแบบนี้ คุณต้องหันกลับมาว่าเรากำลังวิเคราะห์เขา เราต้องทบทวนตัวเองตลอดอ่ะ คือจะต้องแบบเหมือนคุยกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเป็นการหันกลับมาทบทวนตัวเอง และอยู่กับตัวเองจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยในช่วงนี้ ขอ3ใบนะคะ 3ดาบ 3ดาบ 4ดาบ แล้วก็1ดาบ ไม่ตกอยู่ในภวังค์ความเสียใจ จงอย่าตกอยู่ในภวังค์ความเสียใจ อย่าให้ตัวเองเนี่ยจะต้องแบบ เนี่ย ผูกรัดไว้กับความเสียใจฉันมัน เจอเรื่องแย่ๆจังเลยทำไมฉันไม่มีความอะไรอย่างนี้ทำไมคือด้อยค่าตัวเองทำไมคนนั้นต้องทำกับฉันคือตรงนี้คุณต้องปล่อยวางตรงนี้นะ ปล่อยวาง ไม่เอาไม่ชอบไม่กินดีกว่าอาหารจานนี้ไม่อร่อยเลย อย่าไปพยายามกินอาหารที่คุณไม่ชอบคือความเสียใจของคุณมันเกิดขึ้นให้รู้ไว้เลยว่าฉันไม่ชอบ และฉันชอบอะไรไปหาสิ่งนั้น บางคนเสียใจมากๆเลย แฟนทิ้ง ฟังเพลงเศร้าอยู่ฟังเพลงเศร้าอยู่ทุกวันเพื่อให้ร้องไห้ ทำอะไรก็ได้ให้ดูน่าสงสารทำอะไรคือคุณอาจจะด่าแม่หมอนะแม่หมอไม่เข้าใจหรอกแม่หมอเจอมาหมดทุกอย่าง แม่หมอบอกเลยเจอมาหมดทุกอย่างแม่หมอก็ไม่อยากที่จะเอาอาการเจอของแม่หมอเนี่ยมาเปรียบเทียบกับพวกคุณแต่แม่หมอรู้ว่าแม่หมอเจอเพื่ออะไรเจอเพื่อให้ตัวเองได้เข้าใจเจอเพื่อให้ตัวเองได้มาบอกทางกับทุกๆคนว่าเวลาเจ็บมันเป็นแบบนี้แล้วเราไม่อยากที่จะอยู่กับมันหรอก แล้วเราออกจากความเจ็บได้ยังไงเพราะเราออกจากเรื่องนี้ คุณต้องถามตัวเองว่าคุณอยากออก หรือคุณอยากอยู่ ถามตัวเองคุยกับตัวเองให้ดีแม่หมอเชื่อได้ว่าคุณจะตอบว่าคุณอยากที่จะออกจากความทุกข์ ทุกคนไม่ชอบความทุกข์ทุกคนเลยไม่ชอบความทุกข์แต่ทุกๆคนไม่รู้ว่าจะออกจากความทุกข์ได้ยังไง ดังนั้นค่อยๆศึกษา หนึ่งดาบคุณต้องหนึ่งเลยคุณต้องชัดเจนว่าฉันไม่อยากอยู่กับความทุกข์ คุณเห็นเครื่องหมาย infinity ไหม ที่เมื่อกี้ Strength คุณจะต้อง มีสติปัญญาที่ออกจากความทุกข์ให้ได้คุณจะต้องเปิดปัญญาของคุณให้ได้ ถามตัวเองว่าฉันไม่อยาก อยู่ตรงนี้ฉันไม่อยากอยู่กับความทุกข์ก็ออกซะ ฉันไม่อยากอยู่กับความจนก็ออกซะมันง่ายขนาดนั้นแหละมันง่ายในปัจจุบันเลยโดยที่ข้างนอกอ่ะมันจะประมวลผลว่าออกหรือไม่ออกก็แล้วแต่สถานการณ์ข้างนอกอ่ะมันจะสมมุติว่าคุณบอกว่าฉันอยากมั่งคั่งอ่ะแต่สถานการณ์ตรงหน้าคุณอ่ะมันกลับยังมีหนี้สินอยู่อ่ะ คุณบอกมันออกไม่ได้เพราะมันยังมีหนี้ออกได้คุณออกข้างในก่อนเดี๋ยวข้างนอกเขาจะมีเส้นทางข้างในของคุณเดี๋ยวเขาจะบอกเส้นทางให้คุณออกสถานการณ์ภายนอกได้มันอัศจรรย์ขนาดนั้นแต่ถ้าคุณไม่กล้าที่จะออกจากข้างในก่อนเนี่ยทุกอย่างก็เปลี่ยนไม่ได้ดังนั้นทุกอย่างจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนจากข้างในของคุณไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การเงินการงานหรือสุขภาพใดๆก็ตามใช้ได้หมดเลยใช้ได้หมดเลยจริงๆ นะคะก็คลิปนี้วันนี้แม่หมอก็หวังว่าจะสร้างประโยชน์ให้กับพวกคุณทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันกับช่องของแม่หมอขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาฟัง ในช่วงนี้จักรวาลอาจจะนำพาเพื่อนใหม่เข้ามาด้วยนะคะเพราะว่ามิติเราน่าจะอยู่ในมิติเดียวกันถึงได้มาเจอกันนะคะขอบคุณมากนะคะ